ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เค พี Channel นะคะ วันนี้ขอโทษด้วยนะที่มาสายนะคะ มาช้ามากๆ มายุ่ง <laughs> ยุ่งมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับออเดอร์นะคะ เอ่อ ลิ้นจี่นะ ก็ เกลี้ยงนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ บางวันเนี่ยฝนตกมากเนี่ย สง- สงสารชาวสวนมากนะนะคะ เขา เขาไม่สามารถที่จะไปเก็บได้แล้วเพื่อนต้องจินตนาการนะคะ บางทีอยู่บนภูเขานะคะ เอ่อ ราคาที่เพื่อนได้ไปอ่ะ สุดยอดแล้วนะคะ ทานกันให้อร่อยเลยนะคะ สดๆเลย แล้วก็ ไม่แพงนะคะ แล้วก็ช่วย เอ่อ เกษตรกรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอ่อ ไซส์ใหญ่หมดเลย หมดเกลี้ยงนะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านที่ยังต้องการนะคะ ก็ถาม เค พี ได้นะ เพราะว่า มันจะมีเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า เอ่อ มันอาจจะเป็นบางช่วง แต่ไซส์ที่มันเป็นขนาดที่ไม่ได้เล็กมาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย มีอยู่แล้วนะคะ โอเค นั้นสำหรับ เอ่อ ลิ้นจี่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในอนาคตก็คงอาจจะมีหลากหลายสินค้านะคะ มาให้เพื่อนๆได้ เอ่อ บริโภคกันนะคะ แต่ให้ ให้มั่นใจได้ว่าสินค้าไหนที่มาจาก เค พี แล้วมันจะต้องดีมาก แล้วคัดจริงๆนะคะ นะ วันนี้ topic การทำไพ่เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้รับข้อความจากเพื่อนๆ หลายๆคนนะคะ เกี่ยวกับ ความรักนะ ความรู้สึกดีๆกับใครคนนึงเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ทำไมถึง เอ่อ รู้สึก connect กับคนคนนี้เป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็คือข้อความนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปทำ ขอ ขอขายของตัวเองบ้างนะคะ ก็คือลิปสติกนะคะ วันนี้ทาลิป เอ่อ African Tulip นะคะ ใครสนใจนะ เนื้อลิปคือดีมาก มากแม่ มากมากนะคะ ทาแล้วรู้สึกแบบบางเบาสบาย ไม่ใช่ ลิปที่แบบ เกรดแบบต่ำอะนะคะ ซื้อไปไม่เสียใจแน่นอนนะคะ สามแท่งร้อยสิบบาท คลาสสีได้ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ น้ำมันว่านนะคะ สีผึ้งนะคะ คนที่อยากจะมีเสน่ห์ คนที่ต้องใช้คำพูด คนที่ อยากจะแก้ไขปัญหานะคะ ว่าหน้าเรามีอะไรเหรอ ทำไมคนถึงไม่ชอบนะคะ ก็ลองดูนะคะ ส่วนสำหรับ เค พี เนี่ย พอใช้แล้วคนก็โอเคมากขึ้นนะคะ แต่ก่อนก็อาจจะมีปัญหาแหละนะคะ ดูหน้าแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเราแรงๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ปฏิเสธนะคะ เพราะบุคลิกเป็นคนที่มั่นใจนะคะ แล้วก็ชอบแต่งตัวนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะ แต่ว่า ถ้ารู้จักกันจริงๆแล้วจะ <laughs> จะหลงรักกันมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่าข้างในจะสวยกว่าตัว ตัวข้างนอกนะคะ อืม ตอนนี้ก็น่าจะโดนตบหรือว่าจะโดนด่า ไม่แคร์ค่ะนะคะ มาเรา ไปดูไพ่ดีกว่าอย่าลืมนะคะ โชว์ก่อน โชว์ก่อนนะคะ สีผึ้งนะคะ สีผึ้งนี้สวยมากนะ ตลับแบบลานนาสุดๆนะคะ ดอกไม้เข้ากับคอนเซ็ปต์ดิฉันเลยนะคะ แล้วก็ น้ำมันว่านนะคะ สุวรรณมารีมนตาหอมมากนะคะ เป็นสีทองนะจ๊ะทุกคน ทองคำบริสุทธิ์นะคะ นะ ทาเข้าไปนะคะ ฮอตเลยนะคะ บางคนเนี่ยทาเข้าไปแล้วก็รู้สึกฮอตจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นว่านราคาอะนะคะ ทาแล้วก็ฮอตก็คือฮอต ร่างกายมันร้อนขึ้นมานะคะใครอยากลองลองได้นะคะส่ง ทั่วโลกนะคะอันนี้คือพายที่หนึ่งนะคะทำไมถึงรู้สึกคนนี้กับคนคนนี้ผูกพันกับคนคนนี้นะคะอันนี้คือกองที่สอง อันนี้คือกองที่สาม ก็ ตั้งใจนะคะตั้งใจเลือกไพ่นะอันไหนเรียกเพื่อนๆก็กองนั้นแหละนะคะใครต้องการเวลาเพิ่มให้กดหยุดนะคะ เค พี จะไปทำแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนที่เลือกเอ่อกองหนึ่งนะคะวันนี้จะมาแบบสั้นๆนะเพราะว่า เค พี ยุ่งมากขอโทษแต่ต้องทำนะคะให้เพื่อนๆได้เล่นกันเนาะ เอ่อ Seven of Wands เค พี ว่าเพื่อนๆมีความที่แบบ น่าจะมีอะไรกันในอดีตนะคะที่ผ่านมานะ เอ่อ Seven of Wands พูดถึงการที่อาจจะเคยแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะอยู่ในช่วงเวลาที่ แย่หรือลำบากมาด้วยกันหรือเพื่อนๆกับเขาน่าจะมีความ รู้จักกันในขั้นดีไม่ใช่ผิวเผินนะมันก็เลยรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่า connect กันเหมือนที่เขาบอกแหละนะคะว่าเวลาเรา ร่วมหัวจมท้ายกับใครแล้วเราก็จะรู้สึกว่า เอ่อ connect เป็นพิเศษมันมันเป็นไปได้นะเหมือนคนที่ รู้นะคะด้านดีและด้านไม่ดีของของเราเหมือนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนแท้หรือเป็นคนที่แบบอยู่กับเราตลอดนั่นแหละนะคะประมาณนั้นนะคะที่รู้สึก connect นะสามเหรียญกับหัว ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มันอาจมี เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะในเรื่องของ ที่ผ่านมาอาจจะเคยทำงานด้วยกันที่ผ่านมาเคยอาจจะเคยอาจจะอาจจะเคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะแล้วก็มาแยกจากกันเพราะว่าผลประโยชน์หรือว่าด้วยอะไรบางอย่างนะคะมันเลยทำให้เหมือนไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ พูดคุยกันนะคะมันก็เลยค้างคาแล้วมารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราควรที่จะ อดทนนะและปรับความเข้าใจนะ ความจริงมันมันมีความดีอยู่ในนั้นเพียงแต่ว่าเราต่างคนต่างมีอีโก้นะคะต่างคนต่าง ไม่ยอมที่จะโน้ม แล้วก็ยอมอ่อนนะคะนั่นก็คือเหตุผลนะคะว่า มันยังค้างอยู่ในใจเพื่อนๆเพื่อนๆจริงๆเพื่อนๆรู้ว่าเขาเป็นคนดีนะคะเพื่อนๆรู้นะเขาเป็นคนดี เนี่ย Queen of Wands กับหัวต่างคนต่างไม่มีใครที่จะ ก้าวออกมาแล้วก็มายอมรับว่าโอเคสิ่งที่ฉันทำสิ่งที่เธอทำสิ่งที่เธอคาดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะคะแต่ว่า ก็นั่นแหละนะคะอาจบางทีนะเพื่อนเพื่อนกับเขาเนี่ยอาจจะทำธุรกิจร่วมกันหรืออาจจะทำอะไรด้วยกันนะคะแล้วก็อาจจะ มาแตกปลายตอนตอนตอนหลังนะคะ เนี่ยไพ่ The Empress กับหัว เค พี รู้สึกว่าไม่ว่าคุณที่ดูอยู่เนี่ยคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ เพื่อนๆหาแทนไม่ได้อีกแล้วนะคะเพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนเดียวที่ที่ที่มีทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องการแล้วก็รู้ดี เพื่อนๆแบบไม่ต้องพูดอาจจะมองตาหรือแบบแค่แค่แค่ไม่ต้องพูดอะนะคะเขาน่าจะรู้แล้วคุณก็น่าจะรู้เขา เนี่ย คุณและเขาก็ยังส่องกันอยู่ จริงๆนะคุณคุณจะบล็อกกันหรือว่ายังไงแล้วแต่มันมียังมีความอยากรู้อยากเห็นอยากจะ connect นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า เป็นความ ไม่ใช่อะไรวิเศษวิโสเหมือนแบบที่บอกว่าเป็น light contact กันมาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะนี่เป็นเรื่องจริงที่ที่ เค พี ก็มีประสบการณ์นะคะ เค พี เคย เอ่อมีปัญหากับคนคนหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นคนที่มีพระคุณกับ เค พี แหละนะคะแล้วก็ อยู่ๆแล้วก็แยกแค่แยกนะคะแล้วก็แค่แยกไปมีชีวิตของใครและใครเพราะว่าเรื่องการทำธุรกิจเรื่องการทำอะไรบางอย่างนี่แหละที่ จนบางครั้งเนี่ย ไม่รู้ตอนนั้น เค พี อาจจะยังเด็กนะคะอาจจะรู้ว่าอาจจะรู้สึกว่า เอ่อมันไม่ถูกต้องแต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่า ถ้าถามว่าย้อนไปได้ เค พี จะกลับไปไหม เค พี ก็ไม่ได้อยากกลับแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าในการที่จะไป ขอโทษหรือทำให้ให้ให้มันเคลียร์นะคะหรือแบบ ทำให้มันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะแค่นั้นเองแต่ว่า ก็ไม่ได้แบบแย่อะไรมากมายไม่ได้แสดงพฤติกรรมอะไรแย่แต่เพียงแค่แบบแยกก็แยกไปเลยไม่ได้เคลียร์นะคะความจริงแล้วเรามี ความหลังความที่เราแบบ ทำอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะแล้วเขาก็น่าจะเป็นคนดีเหมือนที่ เค พี รู้สึกนะแล้ว เค พี รู้สึกถึงพี่คนนี้ขึ้นมาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะสำหรับคนกลุ่มหนึ่ง สิ่งที่ผูกพันสิ่งที่ความรู้สึกก็คือการที่เพื่อนๆกับเขาแบบ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงคือเหมือนที่ เค พี บอกแหละชีวิตคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงต่างคนต่างมีทางเดินนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ไป นะคะ ก็มันต้องถึงการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงอะเพื่อนๆเนี่ย soulmate in universe ก็แสดงว่า มันหมดเวลาเนาะอาจจะเป็น soulmate อาจจะเป็น <laughs> อะไรที่พิเศษแหละนะคะตั้งแต่ตอนแรกที่ เค พี ก็ถอนคำพูดแล้วกันนะคะตอนนี้ก็ต้องอ่านตามไพ่นะคะ ก็ตามนั้นนะคะเพื่อนๆก็ soulmate แหละแต่ soulmate ที่หมดเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆหลายคนมีคนแบบงง เยอะมากนะคะว่า soulmate ไม่ได้หลายคนหรอแล้วการที่ไม่ได้อยู่กันเรียกว่าคู่หรอ คือเนื้อคู่ที่มันไม่ไม่ใช่ลำดับที่หนึ่งไงไม่ใช่ลำดับที่สองนะคะไม่มีบุญเท่ากันพอหรือไม่มีบารมีเท่ากันพอไม่รู้จะพูดยังไงให้ให้ให้เคลียร์ในในทางศาสนาพุทธนะคะ มันมันมีอยู่นะที่ เค พี ไปแบะไว้คลิปที่ผ่านมานะคะคนกลุ่มหนึ่ง อันนั้นก็คือสิ่งในอดีตนะคะความดีนะคะของเขาที่มันยังฝังตรึงใจเรานะคะวันเก่าๆนะคะแล้วการที่เราไม่ได้เคลียร์ซึ่งกันและกันมันเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกผูกพัน การที่เรารู้สึกผูกพันกับใครเนี่ยง่ายมากนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อภพชาติหรืออะไรอย่างเดียว การที่เราเนี่ยเอาอารมณ์ของเราไปแตะกับใครไปร่วมกับใครมากๆเนี่ย เขาจะรู้สึกนะคะ ให้สังเกตดูดีๆ ถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครก็แล้วแต่ คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกดี ขายของก็แล้วแต่ เหมือน เค พี ทำให้เพื่อนรู้สึกดี เพื่อนๆก็จะรู้สึกกับ เค พี ดีใช่ปะ แล้วเพื่อนๆจะมีความแบบ คอนเน็กกับ เค พี มากกว่า นะคะ มากกว่าคนอื่นที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้คุยด้วย หรือคนอื่นที่อาจจะพูดไม่ดีกับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า อันตรายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับ เค พี เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าจริงใจ รู้สึกว่ามันใช่ เพราะว่าอะไร หนึ่งสิ่งที่ทำตอนแรกเลยก็คือ เค พี จริงใจ มันก็เลยส่งออกไปแบบนั้น อันนี้ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงรู้สึก connect รู้สึกคิดถึงเขา รู้สึกผูกพัน ความดีนะคะ แล้วก็การที่ผ่านอะไรด้วยกันมานะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เคลียร์กันแค่นั้นเอง มันเหมือนกับการที่เราค้างคานะคะ แล้วก็ ความจริงเหมือนเรามี มี มีอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรามีเพชร หรือ แล้วเราก็เห็นแบบ เอ่อ เวลาเขากระจายแสงใช่ไหม เราก็ไม่ทำเหมือนไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงนะ แต่นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เพื่อนยังคิดและยังผูกพันกับเขานะคะ ความดีนะคะ แต่ว่าเวลามันก็อาจจะผ่านมาเลยมาแล้วแหละนะคะ ชีวิตก็ต้อง life go on นะคะ บ๊ายบายนะ คนกลุ่มหนึ่งนี่คือเหตุผลนะคะ ง่ายๆนะคะ บางทีเราก็ไม่ ไม่รู้หรอกนะคะ เราจะคิดแบบ ต่างๆนานาด้วยความคิดถึงนะ ด้วยความคิดถึง เค พี รู้สึกว่าคนกลุ่มหนึ่งยังมีความรู้สึกดีๆนะ รู้สึกดีๆมากกว่า ไม่มี negative เลยนะคะ บ๊ายบายนะ เจอกันในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ คนกลุ่มสอง คนที่เลือกอันนี้นะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่า ทำไมนะคะเพื่อนๆมีความรู้สึกผูกพันกับคนนี้มากนะคะ หนึ่ง สามถ้วยนะคะ เจ็ดเหรียญนะ สิบ วอนกับหัว เอ่อ Queen of Pentacle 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 พูดผิด พูดผิด พูดถูกไม่เป็นไรหรอก ช่างมันนะคะ เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆเก่ง เค พี เอ่อ เขาอาจจะมีความอบอุ่น เขาอาจจะดูแลเพื่อนๆดีนะคะ เหมือนกับ คนที่สามารถพึ่งพาได้ตลอดอยู่กับเขาแล้วมีความสุขนะคะ สนุกสามถ้วยนะ เขาน่าจะดูแลเพื่อนๆดีนะคะ คนคนนี้มีความปรารถนาดี มีความห่วงใย มีความ ดีงามหนักกว่าคนกลุ่มหนึ่งอีกนะคะ เป็นคนที่ ทุ่มเทเพื่อเพื่อนๆนะคะ นะ เพื่อนๆอาจจะ ไม่เคยเจอใครดีกับเพื่อนๆขนาดนี้มาก่อนก็ได้นะคะ ในชีวิตนะ คนกลุ่มสอง เพื่อนๆถึงรู้สึกผูกพันนะคะ รู้สึกคิดนึกถึงวันเก่าๆที่มีภาพความสุขนะคะ ซึ่งกันและกันเนี่ยสิบเหรียญ เผลอๆเขาอาจจะเป็นคนที่สายเปย์ด้วยนะคะ หรือเขาเป็นคนที่เติมเต็มคุณอะเหมือนเขา คือความจริงบางทีเรื่องเงินไม่เกี่ยว เหมือนบางที เค พี เค พี มีพลังที่ดีใช่ปะ มีพลังที่แบบเอ่อ positive อย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเต็มอะเพื่อนๆมารับก็รับไปเหมือน เค พี ไม่ขาดอะไรเงี้ย เป็นเรื่องของ ทัศนคติพลังงานออร่าอะไรก็ได้นะคะ การเงินก็ได้นะ อยู่ๆเขาก็เหมือนจากไปนะคะ เค พี ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มาพากเขาจากไป พากให้คุณกับเขาอะพากกัน นะ คุณเลยคิดถึงอยากรู้ความเป็นไปของเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้คุยกันเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ The Devil ขึ้นมา โอเค เอ่อ มันมีความหลงไหลนะคะ มันมีความ เสพติดนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะ เค พี รู้สึกว่าคุณน่าจะเทิดทูนเขาด้วยซ้ำ คุณน่าจะ เสพติดอะ obsess หรือวางเขาไว้บนแบบ เขาเรียกว่าอะไร pedestal หรืออะไรนะ หิ้งนะคะ เหมือนคนที่อยู่ในใจ คนที่อยู่ใน ในที่แบบพิเศษกว่าคนอื่น นะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะกำลังจะไปหรือว่าเขาไปแล้วจากชีวิตเพื่อนๆนะคะ เอ่อ มันเหมือนกับบทเรียนมันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ มันก็ต้องจบ เค พี ว่าคนที่คุณชอบเนี่ย น่าจะเป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วย น่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ คือคุณไม่สามารถหยุดคิดถึงเขาได้เลยอะนะคะ เขาน่าจะเป็นผู้หญิงในอุดมคติ ผู้ชายในอุดมคติ มีทุกอย่าง ในสายตาคุณคือคลั่งอะ ละเมอ คือมีพร้อมอะ คือเหมือนแบบไม่เคยกรีดดาราใช่ปะ คุณกรีดเขาอะ เหมือนอะไรก็โดนใจฉันไปหมดเนี่ย Six of Wands Five of Cups เหมือน คุณต้องยอมเสียใจเพื่อ เพื่อ เหมือนต้องแบบว่า เสียสละตัวเอง เหมือน เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอนะคะ อยากให้เขาประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ อยากให้เขามีชีวิตที่ดีสดใสไปมากกว่านี้ นะ ต่อก็นั่นแหละนะคะ เหมือนที่ เค พี บอกว่า เขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีพลังงานที่จะมูฟไปข้างหน้าไปได้ไกลหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนมันดีมาก มันเพอร์เฟกต์มาก เหมือนคุณแบบ ชอบเขามากจนแบบว่า อืม ไม่ มันเหมือนแบบ เหมือนจะทะนุถนอมไว้ มันคือเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เหมือนแบบว่า เหมือนเรามีขนมที่แบบสวยมากๆอะไรเงี้ย เราไม่กล้ากินอ่ะ เหมือนเราอยากเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย Royal Heart อะโอ้ คุณกับเขาก็น่าจะเป็น soulmate กันแหละ Royal Heart ก็คือ Two of Cups อะนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ connect กันใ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 นชาตินี้ คือไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ คนกลุ่มสอง ต่อให้คุณไปมีแฟนใหม่ คุณมีครอบครัวนะ คุณกับเขายังเชื่อมถึงกัน คุณกับเขาจะ connect ถึงกัน คุณจะ มีความแบบ Royal อ่ะ หมายถึงว่าคุณจะชอบเขา ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ความรู้สึกคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับคนคนนี้ไม่ว่ายังไงคุณก็จะรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณจะรักเหมือนเดิม คุณจะชอบทุกอย่างที่เป็นเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่มัน น่าโมโห เป็นบ้า เป็นตลก เป็นแบบไร้สาระ หรือแบบไม่ make sense คุณก็ยังหลงรักเขาอยู่ดีนะคะ โอ้ โอเค บ๊ายบาย คนกรุ๊ปสอง <laughs> คุณหลงรักคุณผูกพัน เพราะว่าหนึ่งคุณไม่สามารถที่จะแสดงความรักได้นะ ไม่ได้นะคะ คุณอาจจะมี เหตุผลอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำไม่ได้นะคะ แล้วคุณก็ต้องหันหลังให้เจ็บปวดแหละนะคะ คุณอยากให้เขา มีความสุขนะคะ คุณทำงานทุกวินาที คุณยังคิดถึงเขาตลอด หน้าเขาลอยมาตลอด แต่คุณคือ นึกถึงเขาแล้วคือจอย คือความสวย คือได้ยินแบบ คือแสงสว่างแบบ my sunshine หรือแบบ my flower อะ my little flower อะไรประมาณเนี้ย คือแบบ เวลาคุณ นึกถึงเขา คุณก็จะได้ยินเสียงหัวเราะแบบ เสียงหัวเราะที่แบบว่า innocent แล้วก็แบบมันน่ารักอะนะคะ มัน มัน มันน่าแบบ น่ากอด น่าแบบ คือไม่รู้นะคะ คือเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่แบบเพื่อนๆรู้สึกว่า เป็นคนในอุดมคติอะ มีเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ เป็นคนที่สวยแบบ หล่อจากข้างในสู่ภายนอกแบบเป็นคนที่แบบ หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ คือคุณ แบบ อยากจะ protect เขา อยากจะ ไม่รู้อะ <laughs> จะตาย หน้าอกแบบจุกเหมือนแบบว่า ความรักแบบพุ่งพรวดมากแบบ ซึ้งอะจะร้องไห้นะคะ คนกรุ๊ปสองแค่นั้นบายบาย ไม่ไหวละ เจอกันในคลิปนะคะ ก็น่าจะเป็นความรักที่เพื่อนๆรักเขา เมตตาเขาแบบ มากๆอะนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็คือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะ <laughs> คือมีความหวังดีตลอดอะนะคะ มีความแบบ บอกไม่ถูกอะนะคะ เหมือนยังไงดีอะมันมีอะไรมากกว่า soulmate ไหมอะนะคะ ประมาณนั้นนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปนะคะ คนกรุ๊ปสอง คุณก็แค่ หลงรักในความเป็นเขาแค่นั้นเองนะคะ นั่นแหละทำให้คุณผูกพันกัน แล้วก็คุณน่าจะเป็น soulmate กันด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ soulmate ลำดับที่ใช่ที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะ ได้แค่แบบมา inspire คุณมาทำให้คุณมีชีวิตชีวาในชีวิตนะคะ มีมีมีเขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีสีสันนะคะ มี มีอะไรอะมีเสียงหัวเราะ มี <laughs> มีอะไรดี มีเสียงหัวเราะนั่นแหละ มีความตลก มีความสุขขึ้นมานะคะ เมื่อแบบเจอเขาอะนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วล่ะค่ะ เจอกันในคลิป สองรอบ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คนกรุ๊ปสาม คนที่เลือกอันนี้นะคะ เราจะมาดูนะคะ ว่าทำไมนะ เพื่อนๆถึงรู้สึก connect กับเขา ผูกพันกับเขายังตัดไม่ได้ สองดาบกลับหัว เคพีว่าเพื่อนๆไม่ได้พูดความจริงนะคะ หรือเพื่อนๆแบบอาจจะเก็บความรู้สึกแล้วก็ไม่ได้แบบบอกความจริงหรือไม่ได้แสดงท่าทีที่เป็นตัวเองจริงๆให้กับเขาได้รู้นะ มันก็เลยเหมือนเราติดค้างเนาะ เหมือนกับเรา เราโกหกตัวเองอะนะคะ เหมือนเราต้องแบบ เอ่อ แกล้งเป็นคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไพ่ The World ขึ้นมา ความจริงแล้วคุณน่าจะรักเขามาก ความจริงแล้วคุณน่าจะ เอ่อ มีความรู้สึกกับเขามากๆนะคะ ก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเข้ามาดูนะ แต่มัน มันไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะคะ โอ้ เคพีว่าคุณพยายามที่จะห้ามใจตัวเองไม่ให้รักเขานะคะ เพราะคุณกลัวเจ็บ หรือว่าคุณกลัวที่จะเสีย control lose control มันเลยทำให้คุณเหมือนแบบพยายามไฟท์กับตัวเอง แล้วก็เหมือนพยายามแข็งแรงอะนะคะ ว่าโอเค ต้องตัดคนคนนี้นะคะ ด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยความกลัวว่าจะปฏิเสธแหละ แล้วคุณน่าจะปิด ไม่อยากเป็นคนอ่อนแอ ไม่อยากเจ็บนะคะ Six of Swords in reverse แต่ความจริงแล้ว คุณอาจจะไม่เคยลืมเลยนะคะ วันนั้นที่คุณไปเจอกัน วันนั้นที่คุณไปทานข้าวกัน คุณไปเดทกัน คุณไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกัน คุณไม่เคยลืมเลย คนกลุ่มสาม มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษ แล้วก็เกิดขึ้นเร็ว แล้วก็จบขึ้นเร็ว รู้สึกว่าอย่างนั้น เนี่ย ไพ่ Strength ขึ้นมา คุณพยายามที่จะ control แสดงว่าคนของคุณเป็นคนที่เขาต้องมี power อะไรบางอย่างที่คุณกลัวนะคะ แล้วก็คุณเหมือนอาจจะรู้สึก จริงๆแล้วคุณอาจจะรู้สึกดีไม่พอสำหรับเขานะคะ ความจริงคุณอาจจะดีก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของภายในนะคะ ทีนี้คุณพยายามที่จะ control เขาหรือชนะเขานะคะ มันก็เลยเหมือนประมาณว่า เจ็บคือเรานะคะ เขาไม่รู้นะคะ ทำไมไพ่ The World อ๋อโอเค ไพ่ใบแรกเป็น The Wheel of Fortune เค พี ขอโทษนะคะ แล้วอันนี้คือ The World จริงๆกับหัว คืออันนี้ภาพในจินตนาการความรู้สึก อันนี้คือความเป็นจริง ตีกันนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของวัฒนธรรม ด้วยเรื่องของความเป็นไปในโลกของความเป็นจริง คุณกับเขาอาจจะต่างกันมากๆกันนะคะ มันก็เลยเหมือน เออ แยกกันดีกว่านะคะ คุณอาจจะไม่อยากพยายาม หรือไม่ได้พยายามเลย หรือไม่ได้ไฟเลยนะคะ เนี่ย ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้บอกเลย ไม่ได้พยายามเลย ไม่ทำอะไรเลยนะคะ Eight of Swords เพราะคุณกลัวว่าความรักครั้งนี้มันจะไม่ success หรอก มันไม่สำเร็จหรอกนะคะ เหมือนคุณ give up อะ คุณไม่สู้นะคะ เนี่ย Judgment เหมือนคุณดูเขาอยู่ห่างๆ เคพีว่าคนที่คุณชอบเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆนะคะ หรือเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือทุกคนเข้าหาเขา เขาเป็น popular อะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทุกคนชื่นชอบ คุณก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือรู้สึกว่า save ตัวเอง ไม่ให้ตัวเองไปอยู่ใน ใน ในที่แบบนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยก็เลย bye bye ดีกว่า เขาอาจจะดูเหมือนมีคนเข้ามาหาเขาเยอะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเขาคงไม่เลือกฉันหรอกนะคะ ก็คือตัดสินเองนะคะทุกอย่าง เนี่ย flexible กับหัว คือคุณเป็นคนที่แบบ protect ตัวเองมากๆอะนะคะ คือถ้าอะไรมันเกินเส้นหรือรู้สึกว่าจะ lose control หรือรู้สึกว่าจะ hurt หรือจะทำให้ตัวเองเสียใจในคุณจะกลับทันที คุณจะไม่ให้เลย แล้วจริงๆแล้วมันก็ work แหละนะคะ แล้วมันก็เจ็บนาน แล้วมันก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยัง ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องของตัวเองอะ เพราะความรู้สึกมันก็คือความรู้สึก ความจริงก็คือความจริงนะคะ สมองเราอาจจะโกหกก็ได้นะคะ ว่าแบบ อืม อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่ความรู้สึกเนี่ย สามถ้วย ก็อาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน หรือว่าเขาอาจจะมีตัวเลือก หรือคุณอาจจะมีตัวเลือก แล้วคุณไม่อยากจะไปเป็นตัวเลือกของเขา หรือเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนแหละนะคะ ปัญหาอาจจะเยอะนะคะ โอ้ อันนี้มันห้าถ้วย ขอโทษค่ะ อืม ประมาณนั้นนะคะ เจอกันในคลิปนะคะ คนกรุ๊ปสาม ด้วยการที่ไม่เคลียร์แหละนะคะ ด้วยการที่ไพ่ใบนี้เศร้าจังนะคะ คุณก็เลยเดินออกมานะคะ สวยๆ คนอื่นเขาอาจจะมองว่าคุณแบบไม่เป็นอะไร แต่จริงๆแล้วข้างในคุณอาจจะเป็นเยอะก็ได้นะคะ ตัวเขาเองก็อาจจะไม่รู้เลยนะคะ ว่าคุณเป็นแบบนี้นะคะ คุณอาจจะดู strong ดูสวย ดูหล่อ ดู smart ดูไม่แคร์ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ Five Wands ขึ้นมา ด้วย เค พี ว่านะห้าถ้วย ห้าดาบน่าจะมีการแบบทะเลาะกันมาก่อน แล้วก็ไม่ได้เคลียร์นะคะ เรื่องอีโก้ก็สำคัญนะคะ จุดที่คุณลืมเขาไม่ได้แล้วรู้สึกผูกพันกับเขาก็คือว่า อ่าหนึ่งมีปัญหาแล้วไม่ได้เคลียร์กันสอง อืม คุณอาจจะ save ตัวเองอะนะคะ แล้วก็อย่าพูดอะไรก็ไม่ได้พูด ความกลัว นะคะ เอ่อ เวลาเราจะชอบใครสักคนมันไม่ใช่แค่หน้าตานะ เคพีว่าเขาก็ต้องมี อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย รู้สึกว่าเขาไม่เหมือนใคร เขาอาจจะเป็นคนเดียวที่สามารถชนะใจเพื่อนๆได้นะ แล้วเขาก็น่าจะสตรองมากๆนะคะ อืม เขาก็พอตัวแหละนะคะ เขาก็มี ของเขา คุณก็มีของคุณ มันก็เป็นเรื่องของ ความไม่ยอมเสียหน้ากันมากกว่า การที่มีจุดยืนของกันและกัน สูงๆอะนะคะ หมายถึงเขาก็สูง คุณก็สูง ก็ ความจริงแล้ว มันอาจจะยากนะคะ ในความเป็นจริงอะ ทำไมถึง The World กลับหัว ก็เพราะว่าถ้ามาคบกันจริงๆก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่าต่างคนต่างไม่ยอม นะคะ คนกรุ๊ปสาม อันนั้นก็คือเหตุผลนะคะ มีบางสิ่งที่ดี แต่ก็มีบางสิ่งที่ไม่ดีเยอะๆมากๆ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะทำให้มัน work ได้เนาะ แล้วก็บางคนอาจจะมีสิ่งที่ดีมากๆ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง มันก็อาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอกันในคลิปนะคะ คนกรุ๊ปสาม นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเรายังคิดถึงเขา เรารู้สึกผูกพันกับเขา เพราะว่าเราพยายามที่จะโกหกตัวเองนะคะ พยายามต้านความรู้สึกตัวเองนะคะ โอเคนะคะ หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงอาจจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เจอคนที่สามารถทำให้เพื่อนๆ เอ่อ ลืมเขาได้นะคะ มันต้องมีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปค่ะ